วัตถุดิบจะมี มันมันม่วงมันไข่ วัตถุดิบอีกตัวรองคือข้าวเม่าเออคือข้าวเม่า แล้วก็ส่วนผสมมันจะมี กะทิ กะทิหนึ่งกิโลแล้วก็งาคั่วผสมงาดำงาขาวแล้วก็แบะแซ แล้วก็น้ำตาลปีบแล้วก็เกลือเครื่องวัตถุดิบมันจะมีอยู่แค่นี้ จ้ะ เขย่าเขย่าลูกเขย่า เขย่ากล่องตัวก็ทำกระบ้อนเลย โอเคเปิดไฟเป็นไหมบอ เดี๋ยวก่อนขึ้นตลาด ตลาดไม่มีแก๊สแม่ไหม เห็นปะ
ป้า หัวหลัน
ตัวนี้คือน้ำแก้วตัวนี้คือน้ำตาลปึกเอาลงบนแล้วลูก น้ำปึก เหนียวเลย
อ้วน
นี่คือขั้นตอนแรก ขั้นตอนนี้จะกะทิกับน้ำตาลเคี่ยวกันกับเกลือ เอาลงไปสักก้อนก็ได้ เอาเอาลงไปทั้งก้อนก็ได้เดี๋ยวเอาลงไปไม่คือความร้อน มาอีกตัวนึง
เหมือนที่ว่าอะไรนะคะ ผู้ผู้ชายมานี่เลยลูกอะไรนะคะ
เอาซ้ายให้ถ่ายรูปได้เลยเดี๋ยวเอาคนให้เข้ากันสองอันลูกสองอัน สองอัน เพราะว่าน้ำเจียมมันจะติดมันติดอันนี้แล้วแล้วมันจะทำให้ว้าวเหลื่อมใสงาม
มันก็บ่คือที่อื่นแน่นอนแม่
ฮะ เอาใช้ข้าวกินเอาใช้ข้าวทีนี้สามถุงปกติมันจะโลต่อโลทุกอย่าง ข้าวนี่ก็จะประมาณข้าวนี่ประมาณสองโลข้าวเม่าสองโลมันสองโล แบะแซโลนึงน้ำตาลโลนึง
จะทำอย่างนี้นะฮะทุกคน
ปกติแม่ทำเยอะกว่านี้ใช่ไหมครับ
ทำขายทำ
ไม่รู้อะ
แม่
เนี่ยมือปิดก็ได้มือปิดตามมันนั้นมาเหนียวให้มือปิดให้แค่ใส่อย่างเดียวเลย
สวัสดีครับ ผมมาจากโครงการผู้นำเยาวชนพลเมืองดี สถาบันพระปกเกล้า อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬ ชื่อโครงการของเราก็คือ โครงการสืบสานวิถีข้าวเม่าท้องถิ่นบึงกาฬนะครับ เราได้โอกาสพิเศษได้มาสัมภาษณ์แม่น้อยจอมทิพย์นะครับ สวัสดีครับ
จ้ะสวัสดีค่ะดิฉันนางน้อยจอมทิพย์ค่ะ จากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปข้าวเม่าหอมทองหรือข้าวเม่าแม่น้อยค่ะ
ครับ ไอความเป็นมาของข้าวเม่าเป็นมายังไงกันครับ
ความเป็นมาก่อนจะมามาเป็นกลุ่มข้าวเม่าเนาะที่ไปที่มาคือเป็นกลุ่มข้าวเม่านี่เนาะอยู่ในบ้านเมืองแม่สอดนี่เพราะว่าเขาในชุมชนนี่มันหลายก็บ่รู้เลยว่าจะเอาไปเฮ็ดอีหยังก็เลยพากัน คันเฮาเอาไปขายข้าวเปลือกซื่อๆมันก็ มันก็ราคาถูกเขากดดันราคาเฮาเฮาก็เลยมีการร่วมตัวในชุมชนของเฮาคือมารวมตัวกันมาตั้งกลุ่ม รวมที่แรกๆมันจะมีสมาชิกอยู่ประมาณเจ็ดคน แต่ทุกมื้อนี้มาร่วมตัวเป็นกลุ่มข้าวเม่าแล้วนี่มันจะอยู่มีเจ็ดสิบสองคนคือกลุ่มใหญ่ กลุ่ม ทีนี้เป็นกลุ่มข้าวเม่าเงินแสน แต่ที่นี่ยายน้อยนี่คือแม่น้อยนี่ไปแยกตัวออกมาจากกลุ่มเงินแสนมาตั้ง ตั้งกลุ่มใหม่ ตั้งเพื่อว่าเพื่ออย่างว่าว่าแตกแยกกัน เพื่อว่าหนึ่งเขาจะได้โครงการ สมมติจะมีโครงการเดียวหรือสองโครงการนี้มากสิคือเขาตอบรับตอบรับโครงการนั้นได้ว่าเขามีสองกลุ่มหรือสามกลุ่มในบ้านของเรานี่คือการได้เปรียบของเขาการที่ไปที่มาร่วมตัวกันแล้วก็มามาเฮ็ดข้าวเม่ามาให้ข้าวเม่าเริ่มต้นไม่ให้ข้าวเม่าสดก่อน ให้ข้าวเม่าสดตำครกมือเคยเห็นบ่ ตำครกมือตำป๊อกป๊อกตำเทละ เทละกำมือนี่ แต่ทุกมื้อนี้เขาก็มาดัดแปลงเปลี่ยนแปลง จากตำครกกระเดื่องจากครกครกกันเขาเอาดันตำแล้วเขาก็มาเอาใส่เครื่องคูโบต้าตำ ตำเพื่อคูโบต้าสามารถว่าหนึ่งมัน มันตำได้หลายมันมันมันทันกับความต้องการของตลาด ตลาดเพิ่มขึ้นเฮาเฮาก็ต้องเฮ็ดขึ้นหลายขึ้นก็คือมาเฮ็ดข้าวเม่าบัดเฮ็ดข้าวเม่าสดผ่านแล้ว แล้วเฮาก็มาเริ่มมาเฮ็ดข้าวเม่ากายศาสตร์ เฮ็ดข้าวเม่ากายศาสตร์โอ้ย นี่ล่ะตัวนี้ตัวนี้สิเฮ็ดก่อนข้าวเม่ากายศาสตร์ตัวนี้เฮ็ดก่อน จะมีกากยาศาสตร์โบราณ มันจะมี กับแปรรูปจากข้าวเม่ากันคือเอาข้าวเม่ามาเฮ็ด ส่วนผสมคือแม่ผ้าเฮ็ดนั่นล่ะส่วนผสมคือแบบเดียวกัน ตัวข้าวเม่านี่แล้วเขาก็มาเฮ็ดข้าวเม่า ตัวนี้คือพากันร่วมตัวกันออกความคิดกันมาเฮ็ดซอยกันได้นี่ ออกมาหน้าตามันค่อยจะ มันจะเป็นแบบนี้ส่วนผสมของมันก็คือหลักๆข้าวเม่า ข้าวเม่าที่เราตำเป็นสีขาวๆนะ
ครับ
ขาวๆเลยแล้วก็ไป ใส่น้ำน้ำใบเตยนิดนึงให้มันเขียวๆแล้วก็ไปตากแดดนำไปตากแดดตากแดดเสร็จแล้วก็นำไปทอดออกมาก็จะเป็นหน้าตาตัวนั้น ที่หนูถ่ายลงไปนั่นแหละ แต่ทีนี้ เราอยากได้รสชาติเปลี่ยนอยากได้รสชาติที่มันน่ามากหน้าหลายตาแล้วก็นำ ส่วนผสมของมันก็คือจะมีมันมันม่วงแล้วก็นำ มันม่วงนี่มาทอดทอดให้กรอบแล้วก็มันไข่ แล้วก็มันไข่มาทอดให้มันกรอบๆแล้วก็มาผสมผสานกันขึ้นมารวมตัวเป็นข้าวเม่าแล้วก็ส่วนผสมจะมีงามีน้ำตาลปี๊บมีกะทิ มีแซรวมตัวมันจะมาเป็นเท่าทุกวันนี้ ตัวนี้ของเราคือสงวนลิขสิทธิ์ไว้เรียบร้อยไหมคนอื่นเอาไปทำไม่ได้
อืม
ถ้าทำได้เธอก็จะไปทำเป็นอย่างใหม่ แต่เป็นอย่ามาใช้ชื่อของเรานี่ไม่ได้
อืม
ตัวนี้คือมันมี
ติดลิขสิทธิ์ว่างั้นครับ
มีลิขสิทธิ์ไว้
ครับ
จ้ะ
แล้วข้าวเม่าของเราแตกต่างจากที่อื่นยังไงครับ
แตกต่างที่อื่นคือของเรามันจะมีการตำด้วยครกกระเดื่อง เรานำข้าวไปแช่น้ำแล้วก็ให้มัน เป็นหน่องอกออกมาเขาเรียกว่ามันมันอยู่ในกาบ้าของข้าวเม่านั่นแหละตัวนี้แตกต่างแล้วก็ตำแล้วมันจะตำอบควันเวลาตำคั่วให้มันสุกแล้วเราก็จะคั่วให้มันสุกเรียบร้อยแล้วทีนี้มันจะมีความร้อนเราก็ไปตำตอนที่มันร้อนๆเม็ดจะได้แบนตัวนั้นแหละคือมันอบควัน